ไม่เคยมีแสงอะไรในบริเวณนั้น มันเป็นที่ว่างเปล่าอาจไม่มีอะไรก็ได้ อะไรวะ อะไร ต้องอ่านหนังสือหมดเวลานอนต้องอ่านหนังสือ นอนอ่านหนังสือ ฝันดีเธอ ดีใจที่เจอพวกเธอ แต่ฉันต้องทำงานต่อ เธอไม่อยากให้เราช่วยสืบสวนเรื่องอะไรแน่นะ ถ้ามีเรื่องลึกลับอยู่พวกของฉันไม่รู้ตัวแน่ ถูกต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเมื่อคืนระหว่างลูชา
รูปภาพ postcard โปสเตอร์ที่เราวาดไปนะคะ เราวาดไปเกือบประมาณ 7 รูปแล้วแหละ ทุกคนก็ไปโหลดกันได้นะคะ อยู่ที่คอมเมนต์กับ description นะจ๊ะทุกคนแล้วแต่สะดวกเลย ก็คือสามารถนำไปเป็น wallpaper โทรศัพท์ก็ได้นำไปเป็น postcard แจกเพื่อนเอามาเป็นโปสเตอร์ติดบ้านก็ได้นะคะทุกคน <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเอาไปใส่ใน iPad ก็พอดีนะคะ ถ้าเอาไปใส่ในหน้าจอโทรศัพท์ก็พอดีเช่นกันนะคะทุกคน แล้วถ้า iPad ใครมีไอแอป widget อะทุกคนก็เอามาตั้งเป็นแบบนี้เลยก็ได้ น่ารักดีเด้อ